รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การนำเสนอข่าวโดยสำนักข่าว พี พี News เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันภัทธิราเขียวหวานนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้นำข่าวสารท้องถิ่น ในส่วนของเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นำเสนอสู่คุณผู้ชมค่ะ กลับมาดูนะคะในส่วนของข่าวประจำวันกันนะคะ ซึ่งในช่วงเบรกแรกนี้ค่ะ เราก็จะติดตามประเด็นข่าวในส่วนของการเมืองกันก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะ ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เขาได้มีการประสานนะคะกับโรงเรียนอนุบาลนำน้องๆหนูๆค่ะ มารณรงค์นะคะ เพื่อให้ผู้มีสิทธินั้นออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ สาม กรกฎาคมให้มากที่สุดค่ะ ขบวนรณรงค์การเลือกตั้งเชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปลงคะแนนเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันที่ สาม กรกฎาคม รวมไปถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ตามโครงการการมีส่วนร่วมภาคเด็กและเยาวชนสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กว่า สองร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมเดินรณรงค์ค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีถึงโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี ซึ่งภายในขบวนได้มีการสร้างสีสันด้วยการให้นักเรียนแต่งตัวเป็นบุคคลในอาชีพต่างๆ แล้วเดินชูป้ายรณรงค์ที่แต่ละคนทำขึ้นมาเองไปตามท้องถนนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแจกแผ่นพับรณรงค์ให้กับผู้ที่พบเห็น ซึ่งก็เรียกความสนใจได้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินขบวนรณรงค์นะคะ ก็เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนั้นได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผน และร่วมกันรับผิดชอบต่อการพัฒนาการบ้านเมือง การปกครองระบอบประชาธิปไตยด้วยตัวเอง รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากที่สุด เพราะว่าในปัจจุบันนั้นสถานประกอบการทั้งรัฐและเอกชนได้กำหนดให้การใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นคุณสมบัติของการรับบรรจุตำแหน่งงาน อีกทั้งรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกราย นำไปสู่การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงค่ะ ทางด้านของศูนย์พัฒนาการเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ และสภาพัฒนาการเมืองค่ะ ก็มีการจัดรณรงค์นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งให้กับกลุ่มเยาวชนค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังได้มีการเชิญผู้สมัครนะคะ ของพรรคการเมืองนั้นมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย และก็การเลือกตั้งสู่เยาวชนด้วยค่ะ
ว่าเราจะใช้สอง
โครงการดังกล่าวจัดขึ้นที่ห้องภูมิแผ่นดินมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยมีนายพจนาถบัวเขียวหัวหน้าสถาบันวิจัยและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีคณาจารย์นักศึกษาของมหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานภายหลังจากพิธีเปิดงานได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะนายสิทธิพรสุขประเสริฐรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีได้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในเรื่องกระบวนการเลือกตั้งให้แก่ผู้เข้าร่วมงานจากนั้นได้มีการจัดเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะและแผนปฏิบัติการภาคพลเมืองเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่เข้าร่วมงานได้เสนอความเห็นโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูอุดมเวชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ พร้อมกันนี้ภายในงานยังได้มีการเชิญผู้สมัครเป็นผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองร่วมแสดงวิสัยทัศน์และรับฟังข้อเสนอที่เป็นผลสรุปจากเวทีแต่ก็ปรากฏว่ามีผู้สมัครเพียงสองพรรคการเมืองเท่านั้นที่มาร่วมงานค่ะก็คือนายอรรถพรพลบุตรจากพรรคประชาธิปัตย์และนางกุลสกาวเลาหสถิตจากพรรคการเมืองใหม่มาร่วมงานนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานนอกจากจะเพื่อเป็นการทำความเข้าใจให้กับประชาชนรับทราบในสิทธิหน้าที่ของพลเมืองแล้วก็ยังทำให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นในการพัฒนาประชาธิปไตยและยังเปิดโอกาสให้ผู้สมัครเป็นสสได้รับทราบข้อเสนอแนะของประชาชนและได้แสดงวิสัยทัศน์ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยค่ะ
มีการบริการ
สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนที่กำลังจะใกล้เข้ามาในขณะนี้นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะซึ่งในส่วนของบัตรเลือกตั้งค่ะทางกกต.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะได้มีการรับบัตรเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากไปรษณีย์ไทยได้ทยอยส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าไปจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะล่าสุดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยกกต.ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะก็ได้เข้ารับมอบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วโดยนำมาตรวจสอบแล้วก็ปั๊มตราประทับที่สำนักงานซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจบัตรอย่างรัดกุมทีเดียวค่ะ นางกรประภาวงศ์ปิ่นประธานกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่มาถึงในขณะนี้เป็นบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งที่มีผู้มาลงทะเบียนไว้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คนแบ่งเป็นที่โรงเรียนวัดธรรมิการาม สามพันแปดสิบ คนและที่ว่าการอำเภอปราณบุรี หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสาม คนโดยบัตรเลือกตั้งดังกล่าวที่ส่งมาให้มีจำนวน ห้าร้อยหกสิบ เล่มเล่มละ ยี่สิบห้า บัตรค่ะซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจบัตรเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำบัตรเลือกตั้งดังกล่าวไปเก็บรักษาไว้ที่รถของผู้ต้องขังเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดขณะนี้นะคะก็มีผู้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดก็มาลงทะเบียนแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะคะซึ่งกกต.ก็กำหนดจุดที่จะรับลงคะแนนในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นก็สองจุด จุดแรกก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลธรรมิการามก็จะมีผู้ไปลงคะแนนประมาณ สามพัน กว่าคนนะคะและอีกจุดหนึ่งก็ที่ ห้องประชุมอำเภอปราณบุรีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะคะก็ประมาณทั้งหมดรวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนและขณะนี้บัตรเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดซึ่งกกต.ก็ส่งมาถึงกกต.จังหวัดประจวบเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเช้าเราก็ไปรับที่ไปรษณีย์ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการประทับตาหลังจากที่ประทับตาบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปเก็บไว้ที่ รถคุมขังของผู้ต้องหาณ หน้าบริเวณกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประธานกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่เปิดรับสมัครเลือกตั้งสสและดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้ยอมรับว่าได้รับการร้องเรียนว่ามีการทำลายป้ายผู้สมัครสสเป็นจำนวนไม่น้อยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาประชาชนเข้าใจผิดนำป้ายผู้สมัครสสไปติดไว้ที่บ้านเรือนของตนเองซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติเลือกตั้งโดยจะสามารถนำไปหาเสียงไปติดไว้ในที่หน่วยงานราชการของรัฐกำหนดไว้เท่านั้นค่ะซึ่งทางกกต.ได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันอีกทั้งในขณะนี้ก็มีป้ายโหวตโนติดตั้งขึ้นซึ่งทางกกต.ส่วนกลางกำลังพิจารณาและจะสั่งการลงมาต่อไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีการประกาศรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งสามเขตสิบสี่ท่านด้วยกันแล้วปัญหาเรื่องความรุนแรงครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วก็ได้รับการร้องเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายป้ายนะคะซึ่งขณะนี้เราก็ได้ประสานกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็นำเรียนกับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายอำเภอและทุกท่านแล้วนะคะก็ปรากฏว่าในเรื่องนี้ลดลงแล้วนะคะป้ายการทำลายป้ายหาเสียงไม่มีนะคะก็จะทำให้สบายใจขึ้นแต่มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของตอนนี้อาจจะสำคัญผิดของพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้สมัครเองนะคะนำป้ายประกาศไปติดตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะคะคือตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะว่าด้วยสสและก็สวแล้วก็เพิ่มเติมฉบับที่สองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยตามมาตรา ห้าสิบเก้า หกสิบเนี่ยจะต้องนำป้ายประกาศไปติดเฉพาะที่หน่วยของรัฐกำหนดแค่นั้นอาจจะพี่น้องประชาชนและผู้สมัครและสำคัญผิดและไปติดตามป้ายประชาชนก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าพี่น้องประชาชนที่บ้านใดมีป้ายของผู้สมัครไปติดไว้ก็ขอให้เอาออกเสียนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าข่ายผิดพรบการเลือกตั้งนะคะตามมาตรา ห้าสิบเก้า และก็ หกสิบ นะคะซึ่งขณะนี้ก็มีหลายแห่งที่ร้องเข้ามาที่กกต.ถือโอกาสนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครหรือพี่น้องประชาชนได้ทราบเลยสิค่ะ คือตอนนี้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองในเรื่องของการโหวตโนเนี่ยที่นี่จะไม่ค่อยได้มีนะไม่ไม่ค่อยมี ผู้สมัครหรือผู้ใดเอามาติดเท่าไหร่นะคะแต่เราก็ได้ทราบนะแต่ในเรื่องของการไปโหวตโนของเขาเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าผู้ที่โหวตโนเนี่ยเขาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่เมื่อเขามีความประสงค์ว่าพรรคนี้ก็ไม่ดีผู้สมัครคนนี้ก็ยังไม่ถูกใจเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะโหวตโนได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะมันก็ต้องดูตามตามนโยบายของกกต.ซึ่งนโยบายของกกต.กลางก็ยังไม่ได้สั่งการในเรื่องนี้มานะคะว่าผิดหรือไม่ผิดเราต้องรอฟังจากส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเราไปดูยอดรวมนะคะของการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของเขตเลือกตั้งที่สองในอำเภอหัวหินและอำเภอปราณบุรีกันค่ะ หลังจากที่กกต.ได้เปิดให้ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในและนอกเขตจังหวัด ลงทะเบียนไปแล้วนะคะปรากฏว่าในเขตเลือกตั้งที่สองของอำเภอหัวหินและปราณบุรีมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน คนค่ะโดยแยกเป็นตำบลปากน้ำปราณ สี่สิบแปด คนในเขตเทศบาลปราณบุรี เก้าสิบเจ็ด คนในเขตอำเภอปราณบุรี สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะรวมมีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสอง คนค่ะ สำหรับอำเภอหัวหินมีผู้มีสิทธิ์แจ้งขอลงทะเบียนล่วงหน้าในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน อำเภอหัวหิน แปดสิบห้า คน และเทศบาลตำบลหนองพลับ สาม คน รวม สองร้อยห้าสิบสาม คนค่ะ ซึ่งยอดรวมของผู้มีสิทธิ์ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัดมีทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบห้า คน และยอดรวมของผู้มีสิทธิ์ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คนค่ะ ไปติดตามบรรยากาศนะคะในส่วนของการลงพื้นที่เพื่อหาเสียงนะคะของผู้สมัครสสกันบ้างค่ะซึ่งในวันนี้นะคะผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเขตสองพรรคประชาธิปัตย์ค่ะมีการนำทีมหาเสียงนะคะลงพื้นที่หาเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดหนองบ้วยค่ะ นายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเขตเลือกตั้งที่สองท่ายางชะอำนะคะได้นำทีมหาเสียงลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดกลางหนองบ้วยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีพร้อมกันนี้ได้มีการแจกแผ่นพับนโยบายของพรรคให้กับพ่อค้าและแม่ค้าในตลาดหนองบ้วยนะคะรวมทั้งผู้ที่จับจ่ายซื้อสินค้าในบริเวณดังกล่าวค่ะ โดยนายกำพลก็บอกว่าการหาเสียงครั้งนี้นะคะไม่หนักใจอะไรเพราะว่าที่ผ่านมานั้นได้ลงพื้นที่เพื่อพบปะกับชาวบ้านโดยตลอดอยู่แล้วซึ่งหากได้รับเลือกตั้งก็ตั้งใจที่จะสานต่อนโยบายของพรรคในด้านต่างๆค่ะ
ก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับ ก็อยากให้เขาใช้ให้มีให้ทุกคนมีจิตสำนึกว่าเราต้องต้องต้องไปช่วยกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์เพราะว่าเวลาเนี้ยนะบ้านเมืองที่มีปัญหาอยู่ได้เนี่ยที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยเพราะว่าการเมืองแท้ๆเลยนะครับ มันเป็นการแย่งชิงอำนาจแล้วมันไม่เป็นการเสนอเพื่อเพื่อที่จะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วยังไงก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับไปให้โอกาสผม
ทางด้านของผู้สมัครในระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่สี่พรรคชาติไทยพัฒนานะคะนายยุทธพลอังกินันก็ได้มีการนำป้ายหาเสียงซึ่งถ่ายรูปคู่กับนายชุมพลศิลปอาชาหัวหน้าพรรคและนโยบายของพรรคที่ว่าเราทำมากกว่าพูดไปติดตั้งบริเวณทางแยกต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องของการเมืองนะคะแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับผู้ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนหนุ่มคนนี้นะคะเพราะว่าหนุ่มใหญ่ช่างซ่อมนาฬิกาค่ะรู้เท่าไม่ถึงการไปตระเวนเก็บป้ายหาเสียงของผู้สมัครนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าข่ายในข้อหาลักทรัพย์ด้วยค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจหัวหินนะคะได้ควบคุมตัวนายบุญช่วยเมฆหมอกอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ซึ่งมีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเลขที่ ห้าทับสามหมู่บ้านริมทางรถไฟ
ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ ชื่อช่วย
ฝั่งตะวันออกไปสอบสวนแล้วก็ทำประวัติค่ะหลังจากที่นายบุญช่วยนั้นได้ตระเวนเก็บป้ายหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆจำนวน
นามสกุลอะไร เมฆมอกอายุเท่าไหร่ครับ เมฆมอกอายุเท่าไหร่
สาม ป้าย เพื่อจะนำไปทำเป็นฝาบ้านกั้นแดดกั้นลมค่ะ โดยนายบุญช่วยซึ่งมีอาชีพรับซ่อมนาฬิกาแล้วก็รับซื้อของเก่านะคะก็บอกว่าไม่ทราบว่าการเก็บป้ายหาเสียงที่ตัวเองเห็นล้มแล้วก็เสียหายอยู่ข้างทางนั้นจะมีความผิด เพราะคิดว่าหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะไม่มีประโยชน์ค่ะ
ว่าฝนมันตกด้วย แล้วก็เดี๋ยวบังนาฬิกาแล้วก็เดี๋ยวไปถึงบ้านก็จะไปติดนะติดตั้งไว้
แล้วรู้ไหมว่าป้ายหาเสียง
นะ
รู้ไหมว่าป้ายหาเสียง
รู้
รู้
แต่ว่าไม่รู้ว่าเห็นมันหล่นไม่รู้ว่าจะมีความผิด
เบื้องต้นนะคะตำรวจได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนจะปล่อยตัวกลับบ้านเนื่องจากพิจารณาเห็นว่าเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการเก็บป้ายหาเสียงของผู้สมัครสสซึ่งไม่ใช่ป้ายเถื่อนจะเข้าข่ายความผิดอาญาฐานลักทรัพย์ค่ะ ก็เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คงจะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะเพราะว่าในทุกเรื่องนะคะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ